ถอยทีรู้ทั้งโลก
สวัสดีค่ะ แป้งค่ะ ปัจจุบันทำโรงงานผลิตยา แล้วก็ธุรกิจผลิตยาครบวงจรนะคะ ตอนนี้มีคลินิกการแพทย์แผนไทย 4 สาขา แล้วก็สถาบันการสอนแพทย์แผนไทยด้วยค่ะ เวลาว่างเนี่ยแป้งยังเป็น TikToker ด้วยนะคะ เป็นแอคเล็กๆค่ะ ยอด follow ประมาณ 90,000 คนเอง แอคชื่อ This is แป้งจีค่ะ จะชอบรีวิวการท่องเที่ยวอะค่ะ เพราะว่าแป้งไปเที่ยวบ่อยมากๆ แล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์อื่นๆ คลิปที่มีคนมาคอมเมนต์เยอะมากๆเลยค่ะ ก็คือคลิปถอยรถเสียงดังของน้อง DEEPAL S05 ค่ะ
ถอยทีรู้ทั้งโลก
คนมาคอมเมนต์แล้วคนมาไลค์นะหลายหมื่นเลยค่ะ จนแป้งตกใจเหมือนกันนะคะ ว่าคนให้ความสนใจกันมากขนาดนั้น มันสวยนะคะ มันมีซันรูฟมันมีระบบความปลอดภัย แล้วก็ระบบในรถเนี่ย แป้งชอบทุกอย่างเลยค่ะ แป้งมีที่บ้านอยู่แล้ว 2 คันนะคะ เป็นพี่ใหญ่ E07 นะคะ แล้วก็เป็นน้องลูมินค่ะ ครอบครัวแป้งเป็น big fan ของฉางอันก็ว่าได้ค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือแป้งอยากได้รถคันใหม่ค่ะ แป้งเลยไปงานมอเตอร์โชว์ แป้งเจอบูธของฉางอัน แล้วก็เห็นน้อง S05 เนี่ยจอดอยู่ เราตัดสินใจได้ง่ายเพราะว่าน้องหล่อมากแล้วก็เท่มาก เรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราขับคนจะต้องมองแน่ๆเลยค่ะ ก็เลยเข้าไปจองลอง test drive ดูนะคะ เรา test drive เสร็จเนี่ยลืมแบรนด์อื่นไปเลยอะค่ะ คือแป้งขับไปต่างจังหวัดตั้งแต่วันแรกที่รับรถตอนแรกก็กังวลว่ามันจะขับยากไหม แต่พอลองแล้วรู้สึกว่าระบบทุกอย่างอ่ะมันง่ายมาก เวลาแป้งจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะเตือนไว้เลยว่ามันมีรถอยู่ข้างๆ แป้งรู้สึกว่าขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ คันนี้มันขับสบาย ขับเงียบ แล้วก็นุ่มมากเลยค่ะ อัตราการเร่งก็ดีนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือประหยัดพลังงานค่ะ ความกว้างขวางข้างในเนี่ยจะกว้างมาก เพราะว่าแป้งชอบไปต่างจังหวัดบ่อยๆ ก็จะมีกระเป๋าหลายๆ ชิ้นเลยค่ะ สามารถวางกระเป๋าได้ 2 ใบใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีของทับขึ้นได้อีกเยอะเลย มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในชีวิตจริง แล้วก็ในโลกโซเชียลของแป้งมากๆเลยค่ะ ใครที่อยากลองอะไรใหม่ๆนะคะ อยากเปลี่ยนมาใช้รถ EV แป้งแนะนำคันนี้เลยค่ะ DEEPAL S05 นะคะ ดีไซน์ทันสมัยมากๆ มันได้ทั้งการใช้งานนะคะ แล้วยิ่งภาพลักษณ์เนี่ยดูดีสุดๆเลยค่ะ ได้ความคุ้มค่าด้วยค่ะ การไปพัทยาของแป้งก็คือไปกลับได้เลยกรุงเทพสบายๆค่ะ ไม่ต้องชาร์จค่ะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้เหมาะกับแป้งสุดๆไปเลยค่ะ